สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สำหรับวันนี้รายวิชาทัศนศิลป์นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ ภาพพิมพ์จากฟองน้ำนะครับนักเรียน สำหรับภาพพิมพ์จากฟองน้ำนะครับ อุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องเตรียมในการทำก็จะมีพู่กันครับ สีน้ำหรือสีโปสเตอร์ จานสี ฟองน้ำ ซึ่งฟองน้ำนี้ก็จะมีหลายประเภทด้วยกันนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำที่ใช้ในการล้างจานหรือฟองน้ำประเภทอื่นๆ ก็สามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นงานภาพพิมพ์จากฟองน้ำได้นะครับ แล้วก็กระดาษวาดเขียน วิธีที่หนึ่งก็คือออกแบบภาพลงบนกระดาษเปล่านะครับ โดยยึดเรื่องราวจินตนาการที่เรียนได้ออกแบบไว้นะครับ ยึดเป็นหลักในการที่จะทำงานภาพพิมพ์ ขั้นตอนที่สองตัดฟองน้ำให้เป็นรูปตามที่นักเรียนต้องการหรือออกแบบไว้นั่นเองครับ ขั้นตอนที่สามครับ ใช้ฟองน้ำที่ตัดนะครับ จุ่มกับสี แล้วก็กดแม่พิมพ์ลงบนกระดาษวาดเขียน แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามตามที่นักเรียนออกแบบไว้ครับส่วนขั้นตอนที่สี่เราก็จะได้ภาพสำเร็จที่มีความสวยงามที่ทำมาจากฟองน้ำนั่นเองครับนักเรียน เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนรับชมเทคนิคการทำภาพพิมพ์จากฟองน้ำอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ
การพิมพ์ภาพจากฟองน้ำนี่คือฟองน้ำนะครับ ไม่ใช่ห้องน้ำ <laughs> บางคนไม่รู้ชอบเอาฟองน้ำมาซับหน้า บางคนไปเอาฟองน้ำล้างจานมาโหถูหน้าใหญ่เลยช่วงอากาศร้อนๆเคยไหมลูกเคยไหมอันนี้เป็นฟองน้ำที่คุณนิทัศน์ผ่าออกมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะครับและนี่คือกรรไกรหยิบมาให้ดูยังไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็วางไปอย่างเดิมนะครับอุปกรณ์วันนี้ก็จะมีสีโปสเตอร์อ่ะวางให้ดูเลยนี่คือสีสีโปสเตอร์นะครับโปสเตอร์สีแล้วก็มีภาพโปสเตอร์ไหมลูกเอามาคู่กันนะภาพพิมพ์จากฟองน้ำจะมีเทคนิคหลักการวิธีการที่ค่อนข้างจะดูแล้วเหมือนยุ่งยากแต่ถ้าพิมพ์แล้วจะเพลิดเพลินแล้วก็เละ <laughs> เดี๋ยวก็รู้นะครับนะเดี๋ยวจะมีกรรมวิธีทำอย่างไรวันนี้ไปการสาธิตมาดูตรงนี้ลูกนะครับนี่คือฟองน้ำนะครับจะให้เด็กๆนะครับที่อยู่ปลายทางนะครับต้นทางไม่ต้องตัดไปให้ละนะตัดเป็นชิ้นอย่างนี้นะลูกนะเป็นชิ้นอย่างนี้มองเห็นไหมลูกเดี๋ยวนี้เป็นแท่งละแล้วก็อ๋อไม่ใช่ลืมไปนึกว่าขนมอ่ะตัดครึ่งตัดครึ่งตัดครึ่งไม่มีอะไรแล้วนะตัดครึ่งต่อไปก็จะหยิบกระต่ายออกมา เอ้านึกว่าเล่นกลลืมไป นี่คือฟองน้ำเวลาเราก็จุ่มลงไปนิดหนึ่งอย่าให้เลอะมือนะครับเลอะมือผิดกติกาเลยนะครับ จุ่มไปนิดหนึ่งแล้วก็มาแตะน้ำนิดหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวจะมีวิธีขั้นตอนทำให้ดูตอนนี้นักเรียนที่อยู่ปลายทางก็ใช้กรรไกรตัดฟองน้ำให้เป็นชิ้นขนาดนี้นะครับข้อสำคัญอย่ามองข้ามความปลอดภัยมิฉะนั้น กรรไกรจะตัดนิ้วเอา อุ้ยตายเข้าจริงเหรอ <laughs> ทีนี้ วันนี้คุณครูนิทัศน์จะสอนให้พิมพ์ตัวตลก นะทำเป็นพิมพ์เป็นตัวตลกอ่ะให้ดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับและเดี๋ยวจะได้สาธิตให้ดู อ่ะมาดูตรงนี้ลูก เห็นตัวตลกไหมลูก เห็นไหม เห็นไหมลูก ทีนี้เราจะมีการพิมพ์แยกสีโอ้โหแยกสีด้วยนะ สีวันนี้ที่ใช้มีอยู่ทั้งหมดกี่สีรู้ไหมลูก หกสีเป็นสีโปสเตอร์นะครับอันนี้วางให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็นสีโปสเตอร์นะครับ นะครับมีสีอะไรบ้างลูกสีน้ำเงิน เหลืองดำแดงเขียวขาวนะครับเอาสีออกนะครับ นี่คือกระดาษ เอ สี่ โทษนะลูก นี่คือกระดาษ เอ สี่ นะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูทัศน์เอานี้ออกก่อนจะได้มองเห็นชัดๆอ่า คุณครูทัศน์จะพับกระดาษ เอ สี่ ทั้งหมดสามแผ่น พับครึ่งอย่างนี้ พับครึ่งนะครับเพื่อทำแม่พิมพ์เด็กๆก็จะสงสัยว่าเอ๊ะแม่พิมพ์อะไรใช้ กระดาษ เอ สี่ มาพับครึ่ง นี่คือกรรไกรนะครับตัด ตัดนะครับ ไม่ต้องตัดสวยงามมาก ตัดไปเลย ตัดไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เด็กๆนะครับใช้ ดินสอ เราจะเริ่มแยกชิ้นส่วนนะครับเช่น ส่วนจมูกหน้าลำตัว ขอบปกเสื้อ นะครับแล้วก็รวมถึงมือ นะครับจุดกลมจุดเล็กต่างๆก็จะไม่มีการใช้มีดมาตัดแต่อย่างใด โท <coughs> ษนะลูก คุณคุณนิทัศน์จะเริ่มจากอะไรก่อนรู้ไหมลูก เริ่มจากการพับ หัวก่อนเอาลำตัวก่อนก็แล้วกันลำตัวก็จะเป็นวงรีอย่างนี้ เอาตัวใหญ่หน่อยไหมลูก นะครับในทีนี้จะทำไงเราจะตัดยังไงอะนะครับเดี๋ยวนะครับปรับให้ดำนิดหนึ่งมองเห็นไหมลูกมองเห็นไหม นะครับก็จะพับครึ่งอย่างนี้เห็นไหมลูกหรือจะพับครึ่งอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ดูนะครับ ถามว่าที่เราเขียนเส้นดินสอไว้ก่อนเนี่ยเพื่อเราจะได้รู้ว่าขนาดแค่ไหนเข้าใจไหมลูกจะได้ อ่ะไม่พลาด อ่ะตอนนี้ได้แม่พิมพ์แล้วลูกลำตัวเห็นไหมลูก นี่ลำตัวได้ละ ทีนี้เราจะดูว่า มันน่าจะอ้วนอีกหน่อยนะ ใช่ไหมลูกเราก็เอามาพับอีกรอบหนึ่งได้ ตอนนี้คุณครูถ้าจะเพิ่มให้อ้วนหน่อยนะครับ เราก็มาแต่งนี่เขาเรียกว่าการทำบล็อกกระดาษนะครับ มองเห็นไหมลูกมองเห็นไหม เห็นไหมลูกอ่ะแกะออกมาลูกอ้วนหรือยังลูกอ้วนไหม อ้วนไหมครับ อ่ะตอนนี้เราก็ดูโอตรงนี้แหลมไปหน่อย อ่ะต้อง แต่งกระดาษเข้าไปอีก เห็นไหมลูก เห็นไหมตอนนี้ไม่แหลมละออกมาได้ละเห็นไหมลูกอ่ะตอนนี้ได้ลำตัวละ ลำตัวนะครับนี่คือลำตัวละเดี๋ยวเราจะได้พิมพ์ต่อไป หัว ใช่ไหมลูก เราก็จะกะว่าเอหัวจะประมาณแค่ไหนดี นะครับเราอาจจะพับกระดาษครึ่งหนึ่งก็ได้ นะครับแล้วเราก็อาจจะมาวางเอากระดาษมาวางทาบก็ได้อะไรอย่างนี้ลูก แล้วกะระยะเอาว่าหัวควรจะแค่นี้ นะครับหัวก็จะแค่นี้เห็นไหมลูก ตอนนี้เราได้ส่วนหัวละ แล้วเราก็พับกระดาษอีกลูก พับกระดาษนะครับ แล้วก็ตัดให้กลมลูกคราวนี้ แต่อย่าให้ใหญ่เลยกว่าเส้นดินสอนะลูกนะประเดี๋ยวหัวมันจะโตเกินไป เห็นไหมลูก แต่ก็แกะดูอ่าได้หัวละเห็นไหมลูก นะครับได้ส่วนหัวละเห็นไหมครับ ส่วนหัวแล้วคราวนี้ไปส่วนหมวก ใช่ไหมลูกส่วนหมวกเราก็จะ พับกระดาษนี้สักครึ่งหนึ่งก็ได้ลูก ไม่ต้องเยอะ ตอนนี้จะตัดกระดาษอันนี้ครึ่งหนึ่งนะลูกนะ ดูทันไหมเนี่ยลูกตามทันไหม วิธีตัดก็คือเราค่อยๆตัดกระดาษดีๆระวังนะครับคราวนี้ดูลูก จะทำส่วนของหมวกเราก็จะมาทาบ นะครับเช่นมาทาบอย่างนี้ก่อน ว่าเดี๋ยวเวลาเราพิมพ์เป็นรูปหมวกจะได้ออกมาสวยใช่ไหมลูกตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่าอ่าหมวกไปแค่นี้ใช่ไหมลูก แล้วเราก็พับครึ่ง นี่นะครับพับครึ่งละ เดี๋ยวเราพับครึ่งนี้ก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยววัดใหม่ อ่ะตอนนี้วัดใหม่นะครับวัดอีกรอบหนึ่ง อันนี้ให้อยู่กึ่งกลางไว้ลูก เห็นไหมลูกอ่าตอนนี้ได้ละ เห็นไหมลูกแล้วเราก็ขีดมาหากึ่งกลางตรงนี้ จากนั้นเราก็ตัด สองข้างนี่มันก็จะเท่ากันพอดีเลยลูก เห็นไหมลูก เป็นหมวกละ เห็นไหมลูก หมวกเห็นไหมครับ เป็นหมวกแล้วนะครับนี่ลำตัวหมวกตกลงตอนนี้ได้ทั้งหมดกี่แบบแล้วลูก สามละ ลำตัวใช่ไหมลูก หัว หมวกใช่ไหมครับอ่ะเราก็แยกส่วนไปก่อน ต่อไป ก็จะทำจุดกลมๆอ่ะตัดกระดาษหน่อยก็ได้อันนี้กระดาษมันใหญ่เกินไป เราก็ใช้เศษกระดาษก็ได้ลูกเนี่ยเอาเศษตัวนี้ก็ได้ นะครับทำเป็นจุดกลมเล็กๆไว้เผื่อไว้ทำลูกตาด้วยลูกอันนี้ เราก็จะดู นะครับ นี่คือการสร้างบล็อกหรือว่าแม่พิมพ์เห็นไหมลูกลูกตา ได้ละ ทีนี้เอาจมูกอีกอ่ะจมูกไปเลย จมูกก็โตหน่อย เห็นไหมลูกเราก็เอาเศษกระดาษที่เหลือจากที่เราตัดเมื่อกี้นี่ลูกมาตัดอีกเห็นไหมลูกเห็นไหมครับ นี่เป็นเศษส่วนหัวนี่ก็ไว้ทำจมูกละเห็นไหมครับ นี่ จมูกตา ใช่ไหมลูกอ่ะตอนนี้เสร็จละ ตอนนี้อีกอันหนึ่ง คือ ขอบปกเสื้อ ขอบปกเสื้อก็คือตรงนี้ ดูตรงนี้นะลูกนะ นี่คือขอบปกเสื้อ ใช่ไหมลูกกระดุมนี่เดี๋ยวเราใช้จุดกลมๆที่เราตัดเมื่อกี้นี้เราตัดไปแล้วใช่ไหมลูก อ่ะตอนนี้มาดูลูกขอบปกเสื้อ เราก็จะมาวัดตรงนี้ก่อน นะครับวัดตรงนี้ก่อนพับครึ่งกระดาษก่อนนะลูกนะ แล้วเราก็วางลงมานะครับ เอาตัวนี้วางลงไปนะลูกนะ อ่าต้องวัดจากหัวลูกอันนี้ลำตัวเดี๋ยว เอาส่วนของหัวมาก่อน อันนี้ส่วนของหัวนะลูกนะอ่ะ แล้วก็ขีดไว้กันลูก ขีดไว้ใช่ไหมลูก เนี่ยเห็นไหมลูกแล้วก็พับ พับครึ่งเลยนะลูกนะตัด เห็นไหมลูกตัด นี่ก็กระดาษก็จะออกมาเท่ากันเลย และไม่ต้องกลัวบาดมือด้วย เห็นไหมลูกนี่เป็นขอบปกเสื้อละเสร็จละ นะครับต่อไปมือ มือนะครับเราก็จะกะมือนี่จะทำอันเดียวพอ นะครับเราก็จะกะว่าเออเราจะเขียนมือยังไงดีเราก็เริ่มเริ่มจากอย่างนี้ลูก เริ่มจากนิ้ว นิ้วตรงกลางก่อนลูกหนึ่ง สอง สามเห็นไหมลูก โอ้เดี๋ยวก็จะเป็นหกนิ้วอ๋อห้านิ้วพอดี จากนั้นก็พับลูกพับ พับพอดีนิ้วกลางเลยลูกนะเห็นไหมลูก พับเลยนะลูกนะ แล้วก็ตัด นิ้วก็ไม่ต้องใหญ่มากลูก เพราะว่าเป็นนิ้วการ์ตูนใช่ไหมครับ เห็นนิ้วไหมลูกเห็นไหมลูกเป็นนิ้วละเห็นไหมลูก ข้อสำคัญต้อง พับกึ่งกลาง นิ้วกลางต้องพับเข้าใจไหมลูก ถึงจะได้ห้านิ้วเดี๋ยวกลายมาเป็นหกนิ้วเลยยุ่งเลย อ่ะมือเสร็จแล้วลูกนะต่อไป ต่อไปอะไรต่อไหมลูกรู้ไหม ต่อไปก็เป็น ขา นะครับเราก็จะพับกระดาษ เดี๋ยวให้เด็กๆทำตามครูนิทัศน์ไปก่อนนะครับแล้วประเดี๋ยวตอนที่ เด็กๆกลับไปเรียนรู้ด้วยตนเองก็จะต้องไปสร้างจินตนาการเอาเองเข้าใจไหมลูกนะอันนี้คือให้รู้หลักของการทำก่อน หลังจากนั้นมาดูกันต่อลูกนะครับคุณครูทัศน์ก็จะทำรองเท้า นี่ทำรองเท้านะครับ รองเท้านะครับ ตอนนี้ดูนะลูกนะ รองเท้านะครับ ได้ละรองเท้า คราวนี้ก็เสร็จแล้วลูกนะครับชิ้นส่วนต่างๆเสร็จละ คราวนี้มาดูลูกคุณครูทัศน์จะพิมพ์ให้ดูทีละขั้นตอน ดูนะครับนี่คือกระดาษ เอ สี่ นะครับ
ครับนักเรียนนี่ก็คือการทำงานภาพพิมพ์อีกหนึ่งเทคนิคนะครับ โอเคจบแล้วให้นักเรียนทำคำถามจุดประกายคิด สาม ข้อทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบเก้า สำหรับการเรียนออนไลน์ เราจะเรียนออนไลน์อีกหนึ่งสัปดาห์แล้วก็จะปิดเทอมนะครับนักเรียน ฉะนั้นให้นักเรียนตามงานให้ครบ อัปโหลดการส่งงานให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะปิดเทอมกันนะครับ โอเคครับสำหรับเทอมสัปดาห์นี้ครูขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ